หนึ่งก้าวที่ยาวไปอาจหวั่นไหวและล้มลง หนึ่งก้าวที่มั่นคงและจะเป็นก้าวที่สั้นแต่มั่นใจ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เจ Channel นะคะกับแนวทางคือเก่าเนาะค่ะมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีแนวทางเลขลับเฉพาะวงในคนไทยบ้านบ้านไผ่เมืองพลหนุ่มเหนือน้องแป้งแอดสวนแตงสายด่วนแอดเปิ้ลและบัวคำศรีนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปรับชมแนวทางชุดแรกกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นที่ใบแรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิ่งลูดที่แปดและเก้านะคะสำหรับแนวทางของหนุ่มเหนือเนาะค่ะวินได้ที่แปด สาม ห้า เจ็ดและเก้า สองตัวจอกับแปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปดและตัวฟันก็คือเก้า เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องสามตัวเด่น ห้า เก้า สาม ห้า เก้า เจ็ดและ ห้า เก้า แปดนะคะสำหรับผู้ใดเนาะค่ะที่กำลังลอกแนวทางของหนุ่มเหนืออยู่เนาะค่ะเนาะอย่าลืมจดแคปหน้าจอและก็เก็บไว้เพื่อพิจารณากันเนาะค่ะเนาะใบต่อไปก็เป็นแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าเพิ่นก็ให้เด่นมาที่สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกและห้าเจ็ดเนาะค่ะก็ตัวฟันก็คือสี่หกและสี่เจ็ดเนาะค่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลเนาะค่ะเนาะไปต่อที่ใบแนวทางของคนไทยบ้านเนาะค่ะเนาะให้เด่นมาที่สี่ห้าสอง ห้าหนึ่งสี่ ห้าสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เจ็ดเก้าและห้าเจ็ดเนาะค่ะสี่ห้าสองกะชนกับแนวทางที่แอดลงไปก่อนหน้านี้นะคะเลขปูนะคะให้มาที่ห้าสี่สองเนาะค่ะเนาะก็ชนกับที่แอดนำมาฝากเนาะค่ะไปกันต่อที่ใบแนวทางของบัวคำศรีค่ะเพิ่นก็ให้เด่นมาที่เก้าสี่แปด หนึ่งห้าสอง สี่แปด ห้าสอง เจ็ดสี่และเก้าหนึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้องไปต่อที่ใบแนวทางของแอดสวนแตงเนาะค่ะสิบเจ็ดเดือนสองหกห้าเพิ่นก็ให้เด่นมาที่สี่หนึ่งเก้า เจ็ดสองหก สี่หนึ่งหก สองเจ็ดเก้า สองตัวเก้าสอง เก้าสาม หกสอง สามเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหกและหนึ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางฝันเป็นจริงเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เด่นมาที่สามหนึ่งแปด หนึ่งสาม สามแปด แปดหนึ่ง กันที่แปดแปดและเก้าเก้าเนาะค่ะ ไปกันต่อที่ใบแนวทางของน้องแป้งเนาะค่ะ ผิดถูกขออภัยนะคะสำหรับแนวทางบนวัดดวงของน้องแป้ง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ค่ะ ให้เด่นมาที่ เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าห้า สองตัว เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าห้า งวดที่ผ่านมาก็เข้า สามศูนย์ ตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของน้องแป้ง ก่อนจะไปดูสายด่วนของแอดจิมเนาะค่ะ ก็เบิ่งชุดเต็มของเพิ่นก่อนเนาะค่ะ รัฐบาลไทย สามตัว สองเจ็ดห้า เจ็ดห้าศูนย์ สองหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์ และ สองเจ็ดศูนย์ เนาะค่ะ สองตัวบนและล่าง ห้าเจ็ด ห้าสอง หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ และ เจ็ดศูนย์ ค่ะ ใบนี้คือเป็นใบสายด่วนของแอดจิมพารวยเนาะค่ะ เม็ดเดี่ยว สองเจ็ดห้า สองตัว เจ็ดห้า และ หนึ่งเจ็ด เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอดจิมเนาะค่ะ ใบต่อไปก็เป็นแนวทางของเลขลับเฉพาะวงในเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาก็ แปดศูนย์ ตรงๆเนาะค่ะ เลขชุดนี้ก็มีแค่สี่หางเนาะค่ะ บนและล่าง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นะคะ ให้เด่นมาที่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง และ หกสอง เนาะค่ะ อย่าลืมจดแคปหน้าจอเก็บไว้พิจารณาเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังเนาะค่ะ เจอกันใหม่กับแนวทางต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง โชคดีเฮงๆรวยๆมั่นๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ